ดีครับพี่เพชรดำเพชรเกียรติเพชรนะนะครับพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับผม
เอ่อเมื่อกี้ซ้อมอยู่ดีก็อัดฉีดหล่นทับ
<laughs> ใช่ครับ
ตอนนี้เท่าไหร่แล้วครับ
สองหมื่นแล้วครับมา
เบื้องต้นสองหมื่นก่อนจากพี่เดียกับพี่เอกปัตตานีตรงนี้เป็นอะไรจากใครบ้าง
ครับ จาก อันนี้เตะเป้าเมื่อกี้ครับจากอาจารย์เจียวครับ <laughs> ใช่ครับผม
อ๋อจริงเหรอ สองหมื่น
ครับผม
เออแล้วเห็นมีพี่เอกด้วยนี่ใช่ป่ะ
เออพี่เอกแล้วก็จ่าพลครับ
เออรวมๆเท่าไหร่แล้วตอนนี้
ประมาณสองสามหมื่นได้ครับ
สองสามหมื่นละล่วงหน้านะครับนี่โดนอะไรมาพี่
ครับผม ตรงไหนตรงนี้ครับ
เออ
โดนศอกครับ
ตอนซ้อมเนี่ยนะ
อ๋อตรงแผลเนี่ยครับอ๋อ
ใช่ใช่เห็นเป็นรอยแดง
ใช่ครับโดนต่อยต่อยเป้าอาจารย์เฉียบครับมันพลาดครับ
ๆเออแต่ว่าไม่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 เป็นไม่เป็นผลอะไรต่อการขึ้นชก
ไม่ครับ
วันอาทิตย์นี้นะ
ครับผม
เที่ยวนี้เจอกับก้องเกียรติที่ดูเป็นยังไงบ้าง
ก็ดู
กระดูกเราดีกว่าไหม
อะไรนะครับ
กระดูกเราดีกว่า
กระดูกการผ่านไว้ก็น่าจะเป็นผมครับแต่ว่าผมหายไปนานครับ
เออ
เนี่ยครับจุด
หยุดไปกี่เดือนได้
ประมาณสี่ห้าเดือนได้ครับ
ล่าสุดชกไว้กับใครครับ
ผมไปต่อยกับสามสิงห์อยู่ใต้ครับเรามาต่อยช่องแปดอยู่เนี่ยครับ
เออ กับสามสิบวันนั้นก็โดนโดนเจ็บเหมือนกันเนาะ
ลูกพี่จัด ใช่ครับโดนสามสิงห์ <laughs> โดนศอกครับไปนั้นพลาดด้วยครับไม่ได้ซ้อมไปด้วยครับแล้วรถเยอะด้วยครับไปนั้นครับ
ลดเยอะด้วยแล้วก็เตรียมตัวน้อยด้วยไปแทนเขาใช่ไหมครับ
ใช่ครับ รู้ตัวแค่ห้าวันครับแล้วก็
อืม
ซ้อมแล้วไปทำหนักต่อยเลยครับ
แล้วก็จากวันนั้นก็มาช่องแปดอีกไฟต์หนึ่งแล้วก็ จากช่องแปดนี่กี่กี่เดือนแล้วที่ ไฟต์สุดท้ายที่ช่องแปด
สี่ห้าเดือนได้ครับ
อ๋อสี่ห้าเดือนเลยเหรอ
ครับผม
อ๋อกระดูกเราดีกว่าแต่ว่าช่วงหลังฟอร์มเราเริ่มเริ่มเริ่ม down down ลงมาไหม
ใช่ครับเพราะว่าหนึ่ง
ส่วนก้องเกียรติเขาก็คงเส้นคงวาขึ้นมา
<laughs> ครับผม
อ่า
ว่าหนึ่งผมก็ไม่ได้ต่อยสม่ำเสมอเลยครับร่างกายมันก็
อ่า
มันเป็นธรรมดาครับแต่ว่าผมมาอยู่นี่ผมก็ซ้อม ฟิตร่างกายดีครับไฟนี้ครับ
เห็นว่าเที่ยวนี้ตั้งใจกว่าเดิมเช้านี่ตื่นมาซ้อมตลอด
ใช่ครับผม ครับ
แล้วก็กลางคืนนอนกี่ทุ่มสามทุ่มโดนริบโทรศัพท์เหรอ
ใช่ครับผมสามทุ่มโดนเก็บโทรศัพท์แล้วครับ
เมื่อกี้เตะเป้ากี่ยกครับพี่
เจ็ดแปดยกครับ
เจ็ดแปดยกนี่คือเริ่มเคี่ยวๆละนะครับเหลือเวลาอีกไม่กี่วันแล้ว
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับผม
เที่ยวนี้พิกัดร้อยสามสองพี่ทำทั้งหมดกี่โลครับ
ประมาณห้าโลได้ครับสี่ห้าโล
ประมาณประมาณสี่ห้าโล
ครับ
เริ่มทำวันไหนพี่พฤหัส
พรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้ก็เริ่มคุมแล้วครับ
ที่วันพุธก็เริ่มคุมแล้วนะ
ใช่ครับเพราะเราหายไปนานด้วยครับ
เออร้อยสามสองพิกัดถ้าถ้าตอนกลางวันชกได้ต่ำสุดเท่าไหร่พี่
ก็นี่แหละครับร้อยสามสองนะครับต่ำสุดแล้วครับ
โอ้แล้วไม่ตึงเหรอ
ไม่ครับ
อืม ก็ได้อยู่นะร้อยสามสอง
ครับผม
ใช่ไหมครับจากช่องเจ็ดสีไฟล์ล่าสุดชกไว้เมื่อไหร่นานยัง
แต่ยอดขุนพลครับก็ปีที่แล้วครับ
นั่นคือไฟล์สุดท้ายที่ช่องเจ็ดสี
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับดูก้องเกียรติเป็นยังไงบ้างครับพี่
ครับ ก็ช่วงหลังเขาฟอร์มสดมากเลยครับ
เออ
เห็น <laughs> ดูเขาตลอดครับช่วงหลังครับแล้วก็ชกกับค่ายผมด้วยคนนึงครับแล้วก็ เอ่อมังกรทองครับชนะมังกรทองสองครั้งครับ
อื ก็ได้ดูร่างกายเขาดี
ครับผม ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ แล้วก็ฟอร์มกำลังดี
ใช่ครับ
คงเส้นคงวา ดูว่าตรงไหนน่ากลัวบ้างพี่ วงในปลายๆไหม
ใช่ครับเพราะว่าเขามีลูกแข็งแรงแล้วก็มีศอกผสมด้วยครับ
แล้วเราระวางเกมไปยังไงครับ เจอก้องเกียรติ
ก็
ที่วางไว้คร่าวๆนะ
เห็นอาจารย์จะบอกสั่งลุยแล้วครับเดินปวดไปเรื่อยแล้วครับ
มั่นใจในสภาพร่างกายตัวเองไหมสั่งลุยแบบนี้
ครับมั่นใจครับเพราะว่าไฟต์นี้ซ้อมนานที่สุดแล้วและซ้อมดีที่สุดด้วยครับ
เอออ๋อพอมั่นใจสภาพร่างกายตัวเองก็ถ้าจะให้ลุยก็พร้อมลุย
ครับผม
สนุกแน่ช่องเจ็ดสี
ใช่ครับ
นายฮ้อยทมิฬกลับมาอีกรอบนึงใครตั้งให้พี่ฉายา
ใช่ครับ อาจารย์พจน์ครับผม
เออทำไมถึงตั้งอ่ะ
ไม่รู้แกเหมือนกันครับ
เหมือนเหรอ
<laughs> น่าใช่ครับ
ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วพี่
ยี่สิบห้าแล้วค่อยยี่สิบหก
ยี่สิบห้าปี
ครับผม
สูงเท่าไหร่ครับ
สูงประมาณร้อยหกสิบเก้าร้อยเจ็ดสิบครับ
น้ำหนัก
น้ำหนักปล่อยๆก็ห้าสิบห้าห้าสิบหกครับเออหกหกสิบห้าหกสิบหกครับ
หกสิบห้าหกสิบหกโดยประมาณคนจังหวัด
บุรีรัมย์ครับ
ฝากแฟนมวยหน่อยครับ
เอ่อฝาก เอฟ ซี เพชรดำแล้วก็ชาวบุรีรัมย์แล้วก็ เอฟ ซี เพชรเกียรติเพชรด้วยนะครับไฟต์นี้ผมเต็มที่แน่นอนครับแล้วก็ฝากช่วยเชียร์ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ
หายไปนานไม่อื่นนะ
ไม่ครับ
ก็ใช้การซ้อมที่หนักทดแทนเข้ามา
ใช่ครับ
ปั้มใครบ้างครับพี่
โอ้มีสตาร์บอยเจมส์ศักดิ์สอนขาวครับแล้วก็แบ็กแมนครับ
ปั้มกันทุกคนเลย
แล้วก็ ยูด้วยครับ
เพราะที่นี่มีรายการหมด
ใช่ครับ
ขอบคุณครับ
ถ้าบอกว่ามาลดีฟนี่มีคนรู้จักแน่เลย อ้าวดันพื้น อ๋อ ตาเลนบินเนียนรถตึกขายเบ้ นี่อ่าตาสิทธิ์หมุนนุ้ยนะอันนี้อันนี้เป็นเพื่อนตอนสมัยมัธยมเลยนะนี่เขาเข้ามาติดตามนะ ปกติแล้วมันจะไม่มีคนทำนะเป็นแอดมินเพจของมวยสยาม ก็เลยอาสามาทำให้แทนนะ ก็ถือได้ว่ามาเยี่ยมดูเนื้อตัวนักมวยด้วยก็นะ เอ่อไม่ทราบว่านี่ภาพภาพมีภาพบันทึกไหม จะได้เช็คว่าสัญญาณอินเทอร์เน็ตนี่โอเคไหมเวลา
โอ้ย
ไม่ยากนะ
โอ้ยโอ้ยจะไป โอ้ยจะจะโอ้ย เฮ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ยเฮ้ย โอ้ย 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 จริงโว้ยเฮ้ย จริงโว้ย จริงของพี่ จริงโว้ย จริงโว้ย โอ้ย จริงโว้ยไอ้
เดี๋ยวขาได้แล้ว
ไอ้โว้ย ไอ้นี่โว้ย ไอ้จริงยี่โอ้ย โอ้ยพูดแล้ว
ยิง กดลงนิดนึง ยิง ฮุกโป๊ะ ทิ้งโป๊ะ ทิ้ง มือมือออกโป๊ะเสียขาปั๊บสับขาปึ๊บ ทิ้งโป๊ะ กดกู้เรากดกู้เราฮุกเรา มือมือมือหนึ่งสองหนึ่งสอง สี่ ปั้งปั้งซ้าย ออกซ้ายมือมือมือ อย่าตกใจเลยมือสอกซ้าย มือตบออก มือ จิ้ม จิ้ม ขาจิ้ม บังบังมือ มือ จิ้ม บังบังบังมือ เจอแล้วหน้าตามารอแล้ว ดู อีก อีก ห้าที ดูเหรอ มาดิมาดิ มา เออ ลง ดู แตก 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 เย็บเย็บเย็บโอ้แตก